ในแต่ละช่วงวัยของคนที่เกิดในวันอังคารจะเป็นอย่างไร มาดูกันในคลิปนี้นะ คนที่เกิดในวันอังคารเนี่ยตั้งแต่แรกเกิดเลยอะไปจนถึง 8 ขวบ มันจะเป็นจังหวะโอกาสเวลาที่เขาเนี่ย หาความเป็นตัวของตัวเองอะตั้งแต่เด็กเลยนะ ไม่ใช่ว่าเขาแก่ก่อนวัย แต่เขาเนี่ยจะเรียนรู้ ได้เร็วที่สุดในบรรดาคนที่เกิด 7 วันนะ คนเกิดวันอังคารหลายต่อหลายคนเกิดมาเป็นอัจฉริยะ เกิดมาเป็นคนที่เรียนรู้อะไรต่างๆได้เร็วอะทำอะไรเนี่ย โดดเด่นเกินเด็กคนอื่น แล้วก็มีความเป็นตัวตัวเองมากเลยนะ ค่อนข้างห้าว ค่อนข้างที่จะ กล้าที่จะทำอะไรที่ไม่เหมือนคนอื่น และด้วยความที่ตัวเองนะ กล้ามากนั่นเอง จึงได้เจออะไร เจอประสบการณ์มากที่สุด สังเกตดูนะ เด็กวันอังคารเนี่ยง่ายๆเลย อะไรล่ะ ข้อศอก เข่า ถลอกปอกเปิก บางคนหัวแตก บางคนกระดูกหัก เข้าเฝือก เป็นแผลเต็มตัว บางคนนี่แบบว่า ไปมี ชื่อเสียงทางด้านการทำอะไรแบบเสี่ยงภัย อันนี้ไม่นับว่า ในอนาคตโตมานี่มีอาชีพที่ค่อนข้างสุ่มเสี่ยงต้องจับมีดจับปืนจับอาวุธทำอะไรที่ผาดโผนเป็นคนที่ ขับเครื่องบินได้ แข่งรถได้ กู้ระเบิดได้ ออกสงครามได้ทำนองนี้คนเกิดวันจันทร์เขาจะเรียนรู้การเป็น ตัวของตัวเอง แม้แต่เป็นผู้หญิงเนี่ยนะ ก็ยังเป็นผู้หญิงที่แมนๆนะ ไม่จำเป็นว่าโอ้โหจะต้องเป็น LGBT หรือว่าจะต้องเป็นทอมเป็นอะไร แต่ว่าจะมีความเหมือนกับเด็ดเดี่ยวเหมือนผู้ชายประมาณว่าจะเอาไงก็ว่ามาเป็นลักษณะของคนที่มีความ ห้าวตรงจริงใจตั้งแต่เด็กเลย เราจะเห็นคนเกิดวันอังคารเนี่ยนะ เป็นคนที่หลายต่อหลายคนเนี่ย ไม่รักก็เกลียดไปเลย คือ รักในความจริงใจหรือว่ารู้สึกโอ้โหเจ็บในความตรงไปตรงมานะ ดังนั้นตั้งแต่แรกเกิดถึง8ขวบเนี่ยเขาก็จะปลูกฝังความคิดหรือลักษณะนิสัยแบบนี้ไปที่ตัวเอง คนที่พูดจาตรงไปตรงมา พูดแบบไม่ต้อง ประดิษฐ์ประดอยเนี่ยแหละคนเกิดวันจันทร์แล้วก็จะเป็นตั้งแต่เด็กย้ำอีกทีหนึ่งทีนี้พอเต็ม8ขวบเริ่มเข้า9ขวบถึง25วัยเบญจเพสเนี่ยโอ้โหช่วงนี้ จะเป็นช่วงที่เขามีความชัดเจน ในตัวเองในเรื่องอะไรในเรื่องความคิดของเขา เขาจะออกแนวฉลาด อาจจะเรียนเก่งหรือไม่ก็ได้แต่ว่าเขาจะฉลาดพูด ฉลาดคิดฉลาดทำฉลาดในการที่จะ ประกอบอาชีพ คือจะทำอะไรก็แล้วแต่เขาจะเป็นคนที่มีความรู้สึกว่า เฉียบแหลมเฉียบขาดในการที่เขาเนี่ย เมื่อลงมือทำไปแล้วนะ มันจะต้องได้เป็นผล กำไร ผลประโยชน์ คือไม่ใช่ว่าเขาจะเอาแต่ผลประโยชน์แต่ว่าเขาจะมีความคิดที่คมคาย ที่ทำให้เขาเนี่ยได้รับความสำเร็จอะไม่ยากเลยเช่นเขาจะทำธุรกิจอะไรบางอย่างเนี่ย เขาจะมีสายตาที่เฉียบแหลมเฉียบคม มากพอที่จะหยิบจับเอาสิ่งที่มาทำเป็นธุรกิจนั้นได้ถ้าเขาจะเลือกที่จะเรียนเขาจะเรียน และเรียนรู้คือประกอบกันไปอ่ะคือเรียน ให้รู้จริงรู้จังเพราะเขาเป็นคนที่จริงจังมากตั้งแต่เด็กแล้วนั้นเขาจะจริงจังในการที่จะ เอาความรู้จากอะไรบางอย่างเพื่อไปหากินมันได้ตลอดชีวิต แล้วโดยเฉพาะยิ่งถ้าความรู้นั้นนะ มันเป็นไปในทางที่ ทำมาหากินได้จริง เกิดผลประโยชน์ได้จริงไม่ใช่ว่าสักแต่ว่ารู้นะเขาไม่ใช่คนที่แบบว่าทำอะไรโดย ไม่ได้คิดถึงอนาคตเขาจะค่อนข้างเล็งเอาไว้เขาจะวางแผนได้อย่างดีอย่างแยบยลทีนี้พอเริ่มโตมาเต็มวัยอายุ 26-35 จะเป็นช่วงที่เขาก่อร่างสร้างตัวได้อย่างรวดเร็วมันจะเป็นจังหวะเวลาที่ดูเหมือนกับว่าเขาจะไปได้เร็วกว่าคนใน อายุรุ่นราวคราวเดียวกัน เขาอาจจะ ปลีกวิเวกจาก วงสังคมในอายุรุ่นราวคราวเดียวกันแล้วไปอยู่ในกลุ่ม ของคนที่จะทำให้เขาเนี่ย พัฒนาตัวเองเติบโตไปทั้งเรื่องของธุรกิจการงานการเงินการใช้ชีวิตและครอบครัวต่างๆคนเกิดอังคารเนี่ยนะเขาจะเล็งการไกล แล้วเขาเนี่ย จะมุ่งมั่นอดทนเพราะเขาจะเอาตัวเองเนี่ย ไปอยู่ในสถานที่ที่ดูเหมือนเขาต้องใช้ความพยายามมากกว่าปกติ 26-35 จะเป็นช่วงที่เขาเหนื่อยมาก แต่มันก็เต็มไปด้วยความสำเร็จมากพอที่รอคอยอยู่ดังนั้น ถ้าตัวเราเกิดอังคาร เราอะ เตือนตัวเองรู้ตัวเองว่าเราถ้าเราอยู่ในช่วงอายุนี้นะแต่ถ้าเราผ่านมาแล้วลองสำรวจว่าจริงหรือไม่ถ้าเรายังไม่ถึงช่วงอายุนี้เราก็เตรียมตัวสำหรับที่จะเกิดขึ้นถ้าเรามีเพื่อนพี่น้องคนรักที่เกิดอังคารก็เสมือนเดียวกันให้เขาได้รู้ ทีนี้ ถ้าเกิดว่า ช่วง 26-35 เขารุ่งนะ เขาจะมั่นคงในช่วงนั้นเลย แล้วพอเข้า 36-54 อ่ะ เป็นช่วงที่เขาเนี่ย เหมือนกับว่าได้ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำจริงๆอ่ะ อย่างมีความสุขด้วยเคยได้ยินคำพูดที่ว่า เมื่อเราได้เจองานที่เราชอบเราจะไม่ต้องทำงานตลอดชีวิตไหมเนี่ยคนเกิดวันอังคารมีโอกาสสูงกันแล้วกัน ที่เขาจะเจอแบบนี้ มีโอกาสสูง ที่เขาเนี่ย จะได้ค้นพบ สิ่งที่ เป็นตัวตนแล้ว สามารถที่จะประกอบอาชีพแล้วก็มีความสุข กับการทำในสิ่งนั้นน่ะไปได้ ทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงอายุ 36 ถึง 54 คือ เขาจะเริ่มเป็นคนที่ มีองค์ความรู้ในการที่เขา จะทำอะไรลงไปแบบ ถูกต้องถูกกติกาถูกหลักเกณฑ์ทุกอย่าง และมิหนำซ้ำยังสามารถที่จะถ่ายทอดความรู้นั้นสอนคนอื่นได้ด้วยซ้ำ ดังนั้นบางคนก็ผันตัวจากผู้ประกอบธุรกิจ หรือคนที่มีความถนัดในสิ่งนั้นๆตั้งแต่แรกเกิดมาถึง 35 เนี่ยผันตัวจาก ผู้ที่ ชอบเฉยๆกลายเป็นผู้ที่ให้ความรู้ผู้ที่ไปสอนคนอื่น ซึ่งปัจจุบันนี้ การที่จะเป็นคนที่สอนคนอื่นนั้นน่ะมันไม่ได้รูปแบบว่าจะต้อง ไปเรียนแล้วก็จบในสาขาของการเป็น ครุศาสตร์อย่างเดียวใช่ไหมมันมีช่องทางตั้งหลายช่องทางที่จะทำให้คนเอาองค์ความรู้ที่ตัวเองมีเอาความชอบความถนัดสิ่งที่ตัวเองทำได้ดีมาสอนผู้คนคนเกิดอังคารจะมีวิถีชีวิตในแบบนั้นช่วง 36 ถึง 54 พอเลย 54 มาเข้าสู่ 55 ถึง 66 เนี่ยจะเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ตัวคนเกิดวันอังคารเนี่ยนะ เขาอะ จะเริ่มที่จะ ทำอะไรแบบแปลกๆแบบที่ตัวเองอะ อยากทำมานาน แสวงหา สิ่งที่เป็น ความต้องการก้นบึ้งลึกๆในใจ แล้วก็ลงมือทำ แล้วก็ไม่สนใครด้วยนะ อาจจะทำแบบเหมือนเป็นคนแปลกๆเป็นคนขวางโลกอ่ะแบบ คนอื่นเขาไม่ทำกันอ่ะแต่คนเกิด อังคารจะทำอ่ะช่วงเนี้ย บางทีเขาอาจจะกลับไปแต่งตัว เหมือนวัยรุ่นเมื่อ50ปีที่แล้วอะไรแบบนี้หรือว่า กลับไปคิดประดิษฐ์ นวัตกรรมหรือทำพฤติกรรมหรือทำบางสิ่งบางอย่างที่มันดูแปลกแตกต่างจากคนอื่นไปในทางที่คนอื่นเห็นเราจะต้องรู้สึกโอ้แปลกใจ แล้วบางทีมันอาจจะโด่งดังไปก็ได้ หลายๆคนเลยมามีชื่อเสียงตอนอายุมากดวงแบบนี้นะดังนั้น ช่วง 55-66 เป็นช่วงจังเวลาที่คนเกิดอังคารเนี่ยเขาอาจจะคว้าเอาไว้ทำในสิ่งที่เขาอยากทำจริงๆแล้วก็ทำแล้วได้ดิบได้ดีซะด้วยพอช่วงยาวตั้งแต่ 67 นะไปจนถึง 87 เป็นจังเวลาที่เขา จะกลับมาใช้ชีวิตแบบสงบสุข ใช้ ชีวิตปนไปด้วยความสุนทรียะมุ่งเข้าหาความสุขในรูปแบบของการเสพศิลปะการดื่มการกินการเที่ยวการที่ รู้จักที่จะ อยู่กับของสวยงาม อะไรล่ะ มีการจรรโลงใจด้วย สิ่งที่เป็น ศิลปะต่างๆการอ่านการฟังการลิ้มรสต่างๆคนเกิดวันอังคารก็จะกลับมานะกลับมาให้ความสนใจกับพวกนี้ช่วงตั้งแต่ 88 ไปจนถึงบั้นปลายชีวิตเนี่ย เขาก็จะเป็นคนที่มีผู้คนนับหน้าถือตาคนหนึ่งแล้ว คนจะจดจำเขาอะ ไม่ลืมเลยใครที่ได้เจอคนเกิดอังคารนะ ถ้าสังเกตลักษณะที่อาจารย์พูดมานะเขาจะเป็นคนที่ติดตราตรึงใจในทุกๆอิริยาบถของเขาแล้วเขาจะเป็นคนที่ผู้คนไม่ลืมเลยว่าเป็นคนที่ครบทุกรสชาตินะในบั้นปลายของชีวิตของเขานี่คือวิถีชีวิตของคนที่เกิดในวันอังคารในช่วงวัยต่างๆขอให้ทุกคนฟังแล้วให้นำไปพิจารณาปรับปรุงหรือว่าเอาไปใช้ได้ตามสมควร